มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็น แมวเหมียว เมียวเมียวเมียว อีกครั้งนะคะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นแมวเหมียวค่ะ เมียวเมียวเมียว เด็กๆแปลงร่างเป็นแมวเหมียวหรือยังคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆสบายดีไหมคะ ค่ะ เด็กๆคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กัน ก็คือเรื่องของอะไร มีใครพอจะเดาได้บ้างคะ ว่าวันนี้ครูทรายจะให้เด็กๆทำอะไรคะ อืม เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรไปนะคะ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง อ้าว ครูทรายให้ชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นแมว เหมียว เห็นไหมคะ ครูทรายชูขึ้นมากี่นิ้วคะเด็กๆ โอ้ สามนิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียน มาฝึกการเขียนเลขสามอาราบิก แล้วก็เลขสามไทยกันนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้เราจะฝึกเขียนเลขสามอาราบิก และก็เลขสามไทยกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปนับศูนย์ถึงสิบกันก่อนค่ะเด็กๆ ศูนย์อาราบิก หนึ่งอาราบิก สองอาราบิก สามอาราบิก สี่อาราบิก ห้าอาราบิก หกอาราบิก เจ็ดอาราบิก แปดอาราบิก เก้าอาราบิก สิบอาราบิกค่ะ เรานับหนึ่งถึงสิบกันได้คล่องแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาทำการฝึกเขียนกันนั่นเองค่ะ เด็กๆเตรียมดินสอพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกเขียนเลขสามอาราบิกกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เห็นเลขสามอาราบิกของครูทรายหรือยังคะ เห็นไหมคะ อ่า เห็นแล้วนะ อ่ะ เด็กๆคะ เลขสามอาราบิกของครูทราย ครูทรายก็จะแทนด้วยรูปภาพจำนวนสามรูปนะคะ เอ๊ะ ครูทรายจะแทนด้วยรูปอะไรนะ อ๋อ เต่านั่นเอง ครูทรายมีเต่าตัวที่หนึ่งแล้ว แล้วครูทรายต้องมีเต่าอีกกี่ตัวคะเด็กๆ อ๋อ ต้องเพิ่มเต่าอีกสองตัวใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อ่า ครูทรายก็เพิ่มเต่าอีกนะคะ เป็นเต่าตัวที่สอง ครบหรือยังคะเด็กๆ ยังไม่ครบใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเพิ่มเต่าอีกกี่ตัวคะ หนึ่งตัวนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เต่าทั้งหมดสามตัวนั่นเองค่ะ เต่าหนึ่งตัว เต่าสองตัว เต่าสามตัว ใช่แล้วค่ะ สามอาราบิกแทนด้วยรูปเต่าสามตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาฝึกเขียนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆคะให้เด็กๆดูตรงเลขสามอาราบิกตัวสีดำดีๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวครูทรายจะมีลูกศรให้เด็กๆดูนะคะ ค่ะ ไหมคะ เลขสามหยักๆนะคะ เราจะมีหยักๆที่หนึ่งนะคะ แล้วก็หยักที่สองนะคะ เลขสามหยักๆ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มเขียนเลขสามอาราบิกกันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมดินสอนะคะ อ่า เด็กๆจับดินสอให้ถูกวิธีนะคะ ค่ะ จับตามคุณครูทรายเลยนะคะ จับดินสอให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่เราจะได้เขียนตัวเลขได้สวยๆนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากหยักที่หนึ่งนะคะ เด็กๆวาดโค้งลงไปเป็นหยักที่หนึ่งและหยักที่สอง อีกหนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆ เด็กๆดูตามได้เลยนะคะ โค้งหยักที่หนึ่งและหยักที่สองค่ะ ต่อไปค่ะ อีกครั้งนะคะเด็กๆ ดูหลายๆครั้งหลายๆรอบเด็กๆจะได้จดจำได้นะคะ แล้วก็เด็กๆฝึก ให้สวยงามนะคะ ฝึกเขียนให้สวยงามนะอ่ะต่อไปค่ะเด็กๆ มีเลขสามอาราบิกแล้วก็ต้องมีเลขสาม ใช่แล้วค่ะ ต้องมีเลขสามไทย ค่ะ เราก็มาเขียนเลขสามไทยกันนะคะ เลขสามไทยครูทรายก็จะ แทนรูปภาพทั้งหมดสามรูปเหมือนกัน ก็คือแทนด้วยเต่าสามตัวนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลขสามไทยกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ ไปกันเลยค่ะ เด็กๆดูลูกศรนะคะ อ่ะ จากนั้นเด็กๆดูนะคะ ให้เด็กๆจับดินสอ และเด็กๆก็ดูมือที่ครูทรายขึ้นให้นะคะ เด็กๆทำเป็นวงกลม โค้งหยักหนึ่งหยักที่สองนะคะ อ่า อีกครั้งนะคะเด็กๆ เขียนเป็นวงกลม โค้งขึ้นไปข้างบน โค้งลงมาและทำเส้นตรงลงไปข้างล่างนะคะ นี่คือเลขสามไทยนะคะ เด็กๆดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขียนเป็นวงกลมค่ะ ลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบน หยักที่หนึ่ง หยักที่สอง และลากเส้นตรงลงมาข้างล่างนะคะ ค่ะ นี่คือเลขสามไทยของเรา เสร็จแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ของเด็กๆ สวยงามเหมือนของครูทรายไหมคะ ค่ะ เด็กๆคะ หมั่นฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะทำให้เราจดจำและก็เขียนเลขสามได้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ครูทรายก็มีแบบฝึกหัดของวันนี้ให้เด็กๆนะคะ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบฝึกหัดก็จะมีทั้งหมดสองใบเหมือนกันนะคะ ก็จะมีวิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ และก็มีวิชาศิลปะนะคะ สำหรับวิชา คณิตศาสตร์ของครูทรายนะคะ วันนี้ ครูทรายจะให้เด็กๆนะคะ มาเขียน เลขสองไทยนะคะ ฝึกอ่านแล้วก็เขียนเลขสองไทยตามรอยปะนะคะ คราวที่แล้วครูทรายได้สอนเด็กๆ เขียนเลขสองไทย เลขสองอาราบิกไปแล้วนะคะ วันนี้จะให้เรานะคะ ทำในแบบฝึกหัดแล้วก็มาส่งครูทรายตอนวันเปิดเรียนนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆ ลากเส้นต่อจุดนะคะ หนึ่งถึงสิบ แล้วระบายสีให้สวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มฝึกอ่านและคัดตัวเลขสองกันก่อนนะคะ ค่ะ แบบฝึกหัดเลขสองนะคะ เลขสองไทย และเลขสองอาราบิกนะคะ เดี๋ยวครูทรายจะเขียนตัวอย่างตามรอยปะสวยๆให้เด็กๆดูหนึ่งครั้งนะคะ แล้วตัวที่เหลือให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ ค่ะ เริ่มจากเลขสองไทยก่อนค่ะ วงกลม ลากโค้งลงมา ลากโค้ง ลากเส้นตรงไปข้างหน้า เขียนเส้นตรงขึ้นไปข้างบน นี่คือเลขสองไทยนะคะเด็กๆ ส่วนตัวที่เหลือให้เด็กๆฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ เด็กๆต้องฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะ คนเก่งต้องเขียนเองนะคะ ต่อไปค่ะ เลขสองค่ะ เลขสองอาราบิกนะคะ ลากโค้งลงมา ลากตรงเอียงลงมาข้างล่าง และลากไปข้างหลังนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เลขสองอาราบิกของครูทราย ส่วนตัวที่เหลือเด็กๆฝึกเขียนเองนะคะ ฝึกเขียนด้วยตัวเองนะคะ คนเก่ง ต่อไปค่ะ เด็กๆเขียนเลขสองไทยเสร็จแล้ว เลขสองอาราบิกเสร็จแล้ว เด็กๆทำวิชาศิลปะนะคะ วิชาศิลปะของครูทราย อืม เด็กๆพอจะมองออกไหมเอ่ยว่าคือตัวอะไร อืม ตอนนี้ยังมองไม่ออกใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาลากเส้นต่อจุดก่อนเนาะ อ่า ให้เด็กๆลากเส้นต่อจุดเลขหนึ่งไปถึงเลขสิบนะคะ เด็กๆเจอเลขหนึ่งหรือยังคะ อืม จุดเริ่มต้นต้องเป็นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย เจอหรือยังคะ คนเก่งเจอหรือยัง ครูทรายเจอแล้ว เลขหนึ่งอยู่ตรง ตรงหมวกค่ะเด็กๆ เด็กๆหาหมวกให้เจอนะคะ ค่ะ เด็กๆเจอเลขหนึ่งแล้วนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นต่อนะคะ เลขหนึ่งไปหาเลขหนึ่งแล้วเลยคะ หนึ่งแล้วสอง ต่อไปค่ะ ลากเส้นจากเลขสองไปหาเลขอะไรคะ สองแล้วอะไรคะ สองแล้วสาม สามแล้วสี่ สี่แล้วห้า ห้าแล้วหก หกแล้วเจ็ด เจ็ดแล้วอะไรคะเด็กๆ เจ็ดแล้วแปด แปดแล้วเก้า เก้าแล้วสิบ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆมองออกหรือยังคะว่าคือตัวอะไรคะ โอ้โห ใช่ค่ะ คืออะไรคะ คือเต่านั่นเอง อ่ะ หลังจากนี้ครูทรายจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เด็กๆอยากให้เต่าของเด็กๆมีสีอะไร เด็กๆสามารถระบายสีลงไปได้เลยนะคะ ระบายสีให้สวยงามนะคะเด็กๆ อย่าให้ออกนอกเส้นสีดำนะ อ่ะ เด็กๆระบายสีให้สวยงาม แล้วมาส่งครูทรายในวันเปิดเรียนนะคะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้เราเสร็จการสอนแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ สุดท้ายก่อนที่ครูทรายจะลาเด็กๆไปในคลิปนี้นะคะ ครูทรายก็อยากจะฝากให้เด็กๆนะคะ หมั่นดูแลรักษาความสะอาดของตัวเองนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองไม่ให้เจ็บป่วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันในวันเปิดเรียนนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ